ครับเดี๋ยวก็เข้ามาสู่นะครับในหวยตอนชุดตอนเย็นนะครับ ประจำวันที่ 8 เดือน 3 นะครับ ก็เมื่อเช้านี้นะครับก็ได้ให้ไปแล้วจำนวน4หวยนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเข้าไปประมาณสัก2หวยนะ ตอนเช้าเราก็ได้ น่าจะได้ทุนคืนอยู่นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยว มาแทงกันต่อนะตอนเย็นนะครับเผื่อจะได้ค่ากับข้าวกลับบ้านนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับผมจะให้ในส่วนของเป็นตัว ฮานอยนะครับฮานอยมัดรวมแล้วกันนะครับ ก็คือ จะเป็นตัวเลขที่คำนวณมาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 7 ชุดนะครับ7ชุดหรือว่า 7 ตัวเลขนะครับ ซึ่งใน 7 ตัวเลขนี้นะครับก็จะนำมาเขาเรียกว่าวินเลขนะครับวินเลขก็จะกลายเป็นเลขทั้งหมดนี่21 ชุดนะครับไปกลับบนล่างนะครับ ก็จะสามารถเล่นได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งฮานอยพิเศษนะครับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ก็ในสูตรของการคำนวณเนี่ยผมคำนวณออกมาให้แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวในเบื้องต้นแล้วว่า จะไม่ได้ให้สูตรคำนวณไปนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวผมจะคำนวณให้เองนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ไอตัวสูตรเนี่ยมันเคลื่อนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเคยให้สูตรไปแล้วนะครับ บางทีตอนแรกที่ทำคลิปขึ้นมาเนี่ยก็ ยังทำไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้ตัวหนังสือ หรือว่าตัวเลขที่มันไม่ค่อยเห็นหรือว่ามันไม่ชัดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสูตรเนี่ยนะครับมันมีการผันผวนของตัวเลขเนี่ยตลอดเวลานะครับ เนื่องจากมันต้องใช้เลขประจำวันเนี่ยเข้ามาในการคำนวณนะครับทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย มันเป็นผลลัพธ์ที่ ไม่ตรงกับ เลขที่ออกในแต่ละวันนะครับ ซึ่งก็ทำให้ เกิดการขาดทุนนะครับ ในการลงทุนของเราได้นะครับ ซึ่งผมก็เลยเปลี่ยนแปลงระบบเป็นแปลงแบบใหม่นะครับ ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะเป็นคนที่คำนวณให้เองนะครับ จับเลขให้เองนะครับ ท่านมีหน้าที่นะครับนำเลขที่ผมจับนะครับ ไป แทงอย่างเดียวนะครับ ก็จะนำเอาไปทั้งหมด หรือจะเลือกเอาไปเฉพาะตัวที่เด่นนะครับ ซึ่งตัวเด่นผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนนะครับ มันก็อยู่ใน 21 ชุดนี้นะครับ ซึ่ง ในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ ผมไม่ทันในส่วนของตัว หวยนิเคอินะครับ แล้วก็ทางหวยฮั่งเส็งนะครับ รวมถึงหวย ลาสตาร์เนาะวันนี้ผม พอดีติด ธุระบางอย่างนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะคำนวณได้นะครับ ก็มาคำนวณให้ในส่วนของช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นก็จะมี หวยที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นหวยฮานอยนะครับ ซึ่งฮานอยเนี่ย บางเว็บก็จะมีแค่ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ส่วน ในเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็จะเป็น มีทั้งหมดใน3ส่วนด้วยกัน ก็คือในส่วนของฮานอยพิเศษนะครับ ซึ่งฮานอยพิเศษเนี่ยก็จะปิดรับนะครับ 17 นาฬิกานะครับ แล้วก็ฮานอยปกติเนี่ยจะปิดรับที่ 18 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ สุดท้ายก็คือฮานอย VIP นะครับ ปิดรับอยู่ที่ 19 นาฬิกานะครับ ซึ่งถ้า ใครนะครับท่านใดที่ยังไม่มี เว็บเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ ซึ่งเว็บที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นเว็บที่น่าเชื่อถืออยู่พอสมควรนะครับ ผมเล่นมาเกือบ 3 ปีแล้วนะครับ ก็ ในการฝากเครดิตนะครับ ก็ฝากง่ายนะครับ ฝากเงินเข้าไปไม่ถึง 1 นาทีนะครับ เครดิตก็เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ในการถอนนะครับถอน ในการฝากนะครับ เว็บผมจะฝากขั้นต่ำที่101นะ100 บาทนะครับ ส่วนการถอนก็เหมือนกันนะครับ ถอนขั้นต่ำที่ 100 บาท โดย จะต้องแทง เข้าไปก่อนนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20% นะครับของจำนวนเงินที่ฝากเข้าไปนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ ฝากขั้นต่ำ100นะครับแทงถอนขั้นต่ำเนี่ย100 บาทนะครับ ซึ่งเว็บนี้ก็จ่ายให้เยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของ ที่เป็นหวยหุ้นแล้วก็เป็นหวยฮานอยนะครับ ก็จ่ายบาทละ95 บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของAF แนะนำด้วยนะครับ ซึ่งถ้าท่านใด สมัครแล้วนะครับ อยากจะแนะนำให้ คนอื่นเข้ามาเป็น ลูกทีมเรานะครับ ก็จะได้ค่าแนะนำ 5% นะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของฮานอยมัดรวมนะครับ ที่ผมคำนวณมานะครับ ฮานอยมัดรวมวันนี้นะครับ ก็ จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวเลขนะที่คำนวณมาเป็นตัวเลขหลักนะครับ ก็จะมี 5 3 0 7 4 8 แล้วก็1นะครับ ใน 7 ตัวเลขนี้นะครับ ก็จะนำมา วินตัวเลขนะครับวินตัวเลขเพื่อที่จะหาเลขชุดทั้งหมดออกมานะครับ ก็จะได้ทั้งหมดใน21 ชุดนะครับ ใน 21 ชุดนี้นะครับ ท่านก็นำมาไปนะครับ แทงบนแทงล่างนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะแทงที่บาทละเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในส่วนของเว็บผมเนี่ย ผมก็แทงขั้นต่ำ2 บาทเป็นต้นไปนะครับ ในเว็บผมเนี่ยก็จะจ่ายที่ 95 เนาะ ถ้าท่านใดยังไม่มีที่แทงนะครับ ก็แนะนำให้สมัครที่ใต้ลิงก์ด้านล่างของผมได้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะมัดรวมทั้งหมดเลยนะทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติและ VIP นะครับ ก็ตัวเลขทั้ง 21 ชุดนี้นะครับ ท่านสามารถนำไปแทงได้เลยนะครับ ไม่ต้องคำนวณหรือ อะไรอีกแล้วนะครับ ยกเว้นท่านจะไปตัดเลขเด่นนะครับ ตัดเลขเด่นออกไปนะครับ ว่าเลขเด่นเนี่ยจะเอาเลขไหนนะครับ ซึ่งถ้าตัดออกไปเนี่ยต้นทุนในการแทงของเราเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ แต่ โอกาสที่จะถูกก็ น้อยลงเช่นกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับในการ เสี่ยงโชคแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวยวันนี้ก็น่าจะจบแค่วันนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรอีก เดี๋ยวถ้าเผื่อใครนะครับเผื่อใครที่เล่นเว็บผมเนี่ยมันก็จะมี ในช่วง1 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะมีหวยที่เหลืออยู่นะเดี๋ยวผมจะลง แนวทางเอาไว้แล้วกันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสัก 4-5 หวยนะครับ รวมไปถึง ชุดกลางคืนด้วยนะครับ ชุดกลางคืนก็จะมีในส่วน หวยสามรัฐนะครับ บางท่านน่าจะเคย ได้เล่นแล้วนะครับ หวยสามรัฐนะครับ หวยรัสเซียนะครับ อังกฤษแล้วก็ อีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้นะน่าจะเยอรมันนะ นะครับหวย3วันแล้วก็สุดท้ายนะครับปิดท้ายแต่ละวันเนี่ยนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะมี หวยดาวโจนส์ VIP แล้วก็ปิดท้ายจริงๆก็คือ หวยหุ้นดาวโจนส์นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้เช่นกันนะครับก็ น่าจะหลัง ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณแล้วก็ลงไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับเย็นนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ